เปลี่ยนใจดูครับ
แล้วแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ย
ราคา
ตอนนี้รถในปีเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ยถูกกันเป็นแสนเลยใช่ไหม
ทุกใช่ใช่ใช่ครับคันนี้ ตัวนี้เหลือราคาแสนต้นๆเองครับบางบางบางตัวบางปีก็ ราคาขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้วนะ
ไม่ถึงแล้วครับแปดเก้าหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แปดเก้าหมื่นเจ็ดแปดหมื่น
ใช่ใช่
นะ
คือ
แล้วแล้วแล้วลองคิดดูโอฮอนแล้วนะเก็บรายละเอียดกับ fordbuddy แล้วยังไม่เกินแสนห้า
ใช่กับเทียบกับรถราคาไล่เลี่ยกันในเวลาไปซ่อมซ่อม คือที่ไหนก็ซ่อมได้ผมเชื่อครับว่าซ่อมอู่มีเยอะครับทั่วประเทศไทยตามไหลทางมันก็เหมือนแม่ค้าขายไก่ย่างแตงโมอ่ะ
ครับ ครับ
เราพอใจซื้อร้านไหนเราก็ซื้อร้านนั้นแต่ถามว่า
ครับ
มันจะอร่อยเหมือนร้านที่เรา จะเลือกกินหรือเปล่าเหมือนฟอร์ดครับผม มีปัญหาเรื่องความร้อน
ครับ
ผมก็ถามหลายอู่
ครับ
ช่างส่วนใหญ่จะใช้คำว่าสงสัย
ครับ
แต่คุณยังไม่ทันเข้ามาตรวจเช็คสภาพรถผมเลยคุณใช้คำว่าสงสัยไว้ก่อน
ครับ
แล้วผมจะเสียตังค์เพื่ออะไรครับผมก็เก็บตรงนั้นไว้อันนั้นเมื่อคุณแค่สงสัยผมก็คงสงสัยเหมือนกันนะสงสัยผมไม่ซ่อมก็คุณเลย
ครับ แล้วสงสัยถ้าเขาเปลี่ยนไปคุณต้องจ่ายตังค์ไหม
<laughs> ซ่อมคงต้องเสียหลายตังค์แหละครับ
ฮะ
แล้วถามว่า ถ้าคุณสงสัยแล้วผมเสียตังค์แต่อาการรถผมไม่หาย ผมก็ไม่รู้จะสงสัยว่าไงสงสัยจะต้องไปจากอู่คุณแล้วล่ะครับ ผมก็เลยต้องเก็บ เก็บอาการนั้นเพื่อที่จะมาที่ Ford Buddy โดยตรงคืออันนี้ไม่ได้อวยแล้วผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Ford Buddy นะครับคือถ้าใคร
ครับ
ผมไม่เคยทำ YouTube ผมก็เก็บ
เพียงแต่ว่าเราเราเราได้รู้จักกันใน
ผม
โซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ
อ่าผมผมซื้อรถผมรู้แล้วแหละว่ารถทุกคนที่ซื้อมาต้องมีอาการซ่อมทุกคันครับผมกล้ารับประกันทุกคันเมื่อถึงวาระต้องมีซ่อมแต่คุณจะซ่อมยังไงให้มันหาย
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่ซ่อมสเปะสปะเรื่อยเปื่อยที่ไหนก็ซ่อมได้
ครับ
ผมซื้อรถคันนี้ผมรู้แล้วว่าจะต้องมีปัญหาแน่นอนแต่
ครับ
เราจะหาหมอไว้รองรับรถของเราเนี่ยคือผมไม่ได้ดูแค่
ครับ ครับ
ครั้งสองครั้งผมต้องดูระยะยาวเพราะรถเราใช้ทุกวันใช้ประจำกับชีวิตเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา
ครับ ผมว่าท่านอาจจะจำจำที่ผมพูดได้มากกว่าที่ผมพูดแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> คือผมดูผมดูของของของ
ฮะ
Ford Buddy มาแทบทุกคลิปนะครับ
<laughs> ครับ
จึงตัดสินใจแล้วว่ามันถึงเวลาเวลาแล้วแหละที่รถเราจะต้องหาหมอ ก่อนที่
เรียกเรียกเรียกว่าเสียตังค์อย่างภาคภูมิใจป่ะเนี่ย
โอ้โหภูมิใจมากครับบอกได้เลยคือคือคือเราพยายามจะต่อให้ไม่มีเดี๋ยวผมก็ไปหา
<laughs> ครับ
เพื่อที่จะมาแก้ไขให้มัน อ่า เอาว่าเราต้องใช้แบบสบายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันดีไหมครับว่าเอ่อสมมติว่า เอ่อรถคันเนี้ยเมื่อมีปัญหาเนี่ยมันมีสองทางคือหนึ่งคือซ่อมมันสองคือไปเปลี่ยนรถใหม่
ก็ตัวนี้ก็เพิ่งจะมาหยกๆเลยครับ
ครับ
ตัดสินใจกับแฟนไปดูรถเรียบร้อยแล้วครับกับเต็นท์น้องเอ่อก็ตัดสินใจว่าเอ่อเราจะไปดูตรงนี้แต่แฟนเกิดบอกเสียดายอ่ะ
ครับ
เราก็
อืม
ทำไปหลายอย่างแล้วก็ รถมันก็ยังปีไม่เก่าเกินก็ แฟนก็เลยบอกว่าอ่าไหนๆพี่ก็เคยดูของ Ford Buddy มาทำไมไม่ลองถามดูล่ะ
อืม
อ่าผมก็เลยตามใจแฟนอ่าในเมื่อคือจริงๆเราก็เสียดายอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ไม่ไม่อยากจะทิ้งคันนี้ไป
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้คันนี้ต่อแต่เราจะเอางบประมาณที่แทนที่เราจะไปซื้อคันใหม่
ครับ
นะครับอ่าเปรียบเทียบในรถรุ่นเดียวกันก็คงจะหลายกระตังอยู่อะนะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเอากระตังที่เราคิดว่าจะไปซื้อรถคันใหม่
ครับ
กับราคาที่เปรียบเทียบกันอาจจะสักสองแสนสามแสนเพิ่มไปนะครับ
ครับ ในปีเดียวกันไหม
ใน
ในปีใกล้เคียงไหม
ไฟหน้าในปีใกล้เคียงกันนะครับหรือจะปีใหม่กว่าเก่ากว่าอันนี้ก็แล้วแต่สภาพรถ
ครับ ครับ ครับเขาเรียกว่ามันแพงกว่าเพราะแบรนด์ใช่ไหมแบรนด์อ่า
น่าจะน่าจะอ่าก็คงไม่ต้องพูดหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับ
อ่า
ครับเอ่อหลายท่านก็คงสงสัยว่าเหตุใด Ford จึงจึงเสียเร็วหรือว่าทรัพยากรน้ำนั้นเสื่อมไวกว่านะครับ คือผมต้องเรียนนะครับว่ารถประเภทที่เน้น High Performance นะครับ ก็คือหมายถึงว่าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสำหรับโลหะ โลหะก็คือหมายถึงว่าเสื้อสูบปลอกสูบลูกสูบแหวนนะครับ ก็คือรถที่ High Performance นั้นเขาต้องการอุณหภูมิที่ประมาณ แปดสิบ กว่านะครับ ซึ่งรถในกลุ่มอเมริกันนั้นก็จะใช้กำหนดกำหนดเทอร์โมสตัทหรือวาล์วน้ำนะครับ ที่ให้น้ำนั้นยอมไหลผ่านนั้นที่อุณหภูมิ แปดสิบ กว่านะครับ ส่วนรถญี่ปุ่นนั้นยินยอมให้น้ำไหลผ่านในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า เช่น เจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดสิบแปด หรือ เจ็ดสิบเก้า อะไรทำนองนี้นะครับ ทำให้ทรัพยากรน้ำนั้นไหลผ่านไวนะครับการที่ไหลผ่านไวนั้นเขาเรียกเปิดเร็วขึ้นนะครับ ก็ทำให้ทรัพยากรน้ำนั้นมีความทนทานสูงกว่า เช่นใบพัดที่เป็นพลาสติกหรือว่าท่อน้ำนะครับ หรือหม้อเก็บน้ำนะครับ ที่เป็นพลาสติกนั้นฟอร์ดกลุ่มฟอร์ดนั้นจะเสื่อมไวกว่า เพราะว่าทรัพยากรสิ่งใดก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่โลหะนะครับ จะเสื่อมไวเมื่อเกิดความร้อนนะครับ เป็นที่ได้ทราบกันนะครับว่าเราจะมีตะกร้าพลาสติกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามาตากแดดเราก็จะทำให้เสื่อมไวและกรอบไวกว่าที่เป็นเป็นการอยู่ที่เย็นนะครับ ฉะนั้นไอ้คำว่าสามองศาห้าองศานั้นต่างกันหรือไม่ให้ท่านสังเกตจากห้องนอนท่านนะครับเอ่อเอ่อยี่สิบเจ็ดกับอ่าอ่ายี่สิบเก้าเนี่ยนะครับ เราต้องห่มผ้าห่มกับไม่ห่มผ้าห่มเลยนะครับ ฉะนั้นสององศานั้นให้ผลมากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นเราคงต้องมาพูดกันอย่างละเอียดละเอียดไม่ใช่เขาเรียกว่า ตีความแล้วไม่เห็นใจผู้จ่ายเงินนะครับ ผมเองมุ่งมั่นที่จะทำคลิปที่ยาวและใช้เหตุและผลนะครับในการ เปรียบเปยให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับและผมเองก็มักจะไม่ เอาในส่วนของการ พัฒนาที่ได้แต่เพียงไมโครนะครับก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่ big problem นะครับเราเอ่อเราจะไม่พูดนะครับเรา เราจะพูดเฉพาะปัญหา หลักๆนะครับซึ่ง การพัฒนานั้นนะครับ เช่นการเปลี่ยนวาล์วน้ำนั้นนะครับเขาเรียกว่าฮิตมากนะครับ แต่การเปลี่ยนวาล์วน้ำต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะว่ามีกระแสการเปลี่ยนวาล์วน้ำมากมายเหลือเกินนะครับ รถยนต์นะครับเมื่อเอ่อเกิดปัญหาแล้ว overheat แล้วนะครับการเปลี่ยนวาล์วน้ำไม่ให้ผลนะครับเพราะว่า วาล์วน้ำนั้นจะให้ผลก็คือที่ผมได้เกริ่นนำแต่แรกว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนวาล์วน้ำเพื่อให้ทรัพยากรนั้นทนขึ้นแต่ performance นั้นด้อยลงก็อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์นั้นต้องการอุณหภูมิที่แปดสิบกว่าจะดีกว่านะครับดีกว่าเจ็ดสิบกว่านะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็นี่ที่เป็นที่มาของรถญี่ปุ่นเหตุใดถึงทรัพยากรน้ำจึงทนกว่ารถยุโรปก็เพราะว่ารถยุโรปนั้น เน้นในเรื่อง performance นะครับจึงกำหนดความร้อนว่าให้น้ำนั้นเกิดการไหลผ่านและก็ regulate นะครับคือ คือเขาเรียกว่า สร้างความสมดุลตลอดเวลาในขณะที่ เครื่องยนต์ ทำงานต่อเนื่องไม่ว่าเราจะเหยียบแปดสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอุณหภูมิความร้อนก็จะ regulate ที่ แปดสิบห้านะครับเพราะว่า รถยนต์ถูกกำหนดไว้ที่แปดสิบห้า ก็ ถือว่า ทรัพยากรนั้น อาจจะห้าปีหรือสิบปีต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ หรือว่า หลายๆท่านก็สังเกตได้นะครับว่า ใช้หม้อพักน้ำจนเหลืองกดแล้วเหมือนกรอบจะแตกเลยนะครับอันนั้นเราก็อาจจะพิจารณาตามนั้นก็ได้หรือว่าจะพิจารณาตาม ตามระยะทางหรือตามระยะปีก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเอาใจใส่นะครับที่ผมมักจะบอกว่า รถคุณวิ่งห้าแสนก็ไม่พังนะครับเพราะว่าเราเอาใจใส่มันนะครับเปรียบเสมือนเมียที่ผมพูดแต่แรกใช่ไหมครับเมียถ้าเราไม่เอาใจใส่นะครับ